ด แปร๊ด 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 <laughs> แทะแทะเร็ดก่อนเลย อ่ะ แทะแทะเร็ดก่อน สวัสดียามเย็นครับผม ย้ายสำมะโนครัวกลับบ้านอีกแล้ว เก็บของ บอย พากันย่างอ่ะ นั่นกินเด้อ หอยแครงอะไรน่ะ เสี่ยแกซื้อมาฝาก พากันทำอันนั้นแหละกิน ขอบคุณไปทางเสี่ยใหญ่นะครับ ไม่ประสงค์ออกนามครับ ซื้อปลาหมึก ซื้อกุ้ง ซื้อหอยแครงมาฝากทีมงาน นี่ครับ โอ้ ปลาหมึกไหม หอยแครง ปลาหมึก กุ้ง เตาอยู่ไหน เรา นู่น เตาอยู่นู่น เอาเตามา ดังไฟไป
จับได้แล้ว จับครับ
ตกใจหมด ตาต้าบอกตกใจหมดเลย
ไปเลย
ตาต้าบอกตกใจหมดเลย นี่น้ำโค้กอะไรอยู่ในนี่เด้อ น้ำแข็งก็อยู่ในนี่ เดี๋ยวผมจะไปงานศพครับ งานขาวดำ เออ นี่เอาเตานี่แหละ ไปจุดไฟตรงนั้นแหละ พากันย่างกินไป นายถม ทง ซื้อของหน่อย ไปซื้อของแป๊บหนึ่ง นี่มอไซค์ 40 ใหญ่ แล้วก็ช้างสาม
กระป๋อง
ขวด
กระป๋อง
เอาขวดมา น้ำแข็งไม่ต้อง น้ำแข็งในรถมีอยู่ พอกันแล้ว เดี๋ยวขยับรถนี้ไปข้างหน้าหน่อย เกะกะ โอ้ พากันเข้าบ้าน พากันเป่ากลองใหญ่เลยครับ ภาคสนามเราไม่ได้เอาติดรถไปด้วย มีน้ำบ่นี่ ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ครับ เจ้าส้มลาย นี่ครับ วันนี้มีประสานงานกันผิดพลาดครับ เสี่ยบอยครับ
ผมบอกถูกแล้ว
ขับรถหาในหมู่บ้านเลยบ่
หารอบหมู่บ้านไปทางไหนวะ
หารอบหมู่บ้านเลย
ผมขี่ไปถึงสายตีผมก็ไม่เห็นอ่ะ ไอ้ปากทางอ่ะ
เออ
กลับมาคืน โทรหาพี่ ไปทางไหนวะ แล้วกลับมาไปหาทางเส้นเลยอะไรนะ
ไปหนองบัวแดง
หนองบัวแดง
เออ
ไปตรงร้านเลย ปากข้าวก็ไม่เห็นอีก กลับมา
เราน้อย เราน้อย เราบอกหาปั๊มไม่เจอเลย หาปั๊มไม่เจอเลย ก็เลยมาเรื่อยๆ
ว่าหาบ้านเราไม่เจอสักครั้งแล้วถูกไหมรถ
ดูทำที่จอดสบายเลยครับ
เดี๋ยวก่อนถึงปั๊ม
จอดรถได้หลายคันเลย ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะนี่ นี่ตรงนี้มียุบครับ มียุบ มียุบ พี่เก่งไม่รู้ถึงบ้านหรือยังเนาะ ช่างเก่งของเรา โอ้ ไอ้ต้อม เอ็งอยากลองความแม่นไหม อยากลองความแม่นไหม พี่มีเป้า นี่ นี่ เออ เอาไปตั้งแล้วก็ คนละดวงเลยนี่
พอดีเลยครับ ครับ พอดีเลย เงินที่เราวิ่งงานได้ก็พอดีเลย เขาเอาไปหมด
เดี๋ยวจะย่างปลาหมึกกินกันครับ เย็นนี้ ขอบคุณไปทางเสี่ยใหญ่ครับ เสี่ยใหญ่ไม่ประสงค์ออกนามครับ ครับ อีกครั้งนะครับผม ซื้ออาหารทะเลมาฝากทีมงานเรา ผมก็เอามาเมื่อวาน ผมก็เอามาที่บ้านเลย เพราะว่ารู้ว่าวันนี้ทีมงานก็ต้องเก็บงาน ต้องเสร็จงาน ต้องก็มากินที่บ้านกันเลย โอ้ บังฝุ่นคืองามเหรอ ฮะ เออ หลาบังฝุ่นคืองามเลย โอ้ ตัวดำตาตาบังฝุ่นใหญ่เลย ไหนลองวิ่งหน่อยดิ ลองขับดูที่แรงไหม โอ้ เหม็นยาง โอ้ โอ้ แรงเลยวะ โอ้ จวดเลย จวดจวดเลย โอ้
ห้าลังของปลาลังหนึ่ง
ใครส่งมาอีก
ปลาไปใส่ตู้เย็นแล้ว
ใคร ตาน้อยบ่ โอ้ย ตาน้อย ตาน้อยส่งมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าลังของบักหลา
โอ้ ขอบคุณตาน้อยมากครับ โอ้ ตาน้อยนี่
มีชื่อด้วยนะ อันนี้
โอ้ นี่ของจานชู นี่ของจานชู
อันนี้พี่นนท์
ของนนท์
โทรหนึ่ง
โอ้
อันนี้พี่นนท์ ไหนพี่นนท์
ตาเรือง อันนี้นนท์ อันนี้
เหลาน้อย
อ๋อ อันนี้เหลาน้อย โอ้ สุดจัดเลย
ของตาต้าอีกลังหนึ่งอยู่ในบ้าน
ของไอ้ธงไม่มีตัวนี้
ไม่มี
เฮ้ย รถใครมา
รถเก๋งใครล่ะ
อ๋อ ตา
ตาข้าวมาส่ง
โอ้ ตาขับรถเก๋งเอาข้าวมาส่งเลยอะ เหลา เหลา มาเอาของเร็ว นี่ของเองอะ นี่ลังหนึ่ง อ่านดูเอาอันไหน อันไหนของเองอ่านดูสิ โอ้ ตา โอ้ ขับรถเก๋งมาส่งข้าวสารเลยอะ ไม่ธรรมดาเลยนี่ อันไหน ใช่ไหม นี่แหละของเองนี่ นี่ ของเอง ขอบคุณตาน้อยด้วย ขอบคุณตาน้อยหน่อยเร็ว ตาน้อย ขอบคุณตาน้อย
ขอบคุณตาน้อยครับ
เออ ที่ส่งของมาให้ผม
ที่ส่งของมาให้ผม
เออ ไป ยกไปเลย ยกข้าวให้ตาหน่อย
เอาไปนู่นไป
เอาไปเลย อันนั้นของเองทั้งหมดแหละ
นี่อันนั้นก็รถ อันนั้นก็รถ
ตาเป็นพี่ชายตานกบ่ พี่ชายแท้ๆ เลยนะ
พี่ผัวตาโทน
ฮะ
พี่ผัวตาโทน
โอ้ ยกเลยเหรอ ยกไปไว้ข้างในเลย
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง พ่อจะหุงอยู่ พ่อจะบอก มันงาน
รวมอะไรอย่างนี้ว่า
น้องชายคนตาย
น้องชายเสียมันบ่ล่ะ เลยกลัวมันมีข้าวสารไปช่วยเขา
โอ้ย บ่แม่น เอาไปช่วยตั้งหมู่บ้านแล้ว เขาก็จะบอกว่าจะเล่นเด้อ
รถเก๋งนี่รุ่นไหนวะ สวยดีดิ
มีธุระด้วย มีงานด้วย เอาไปส่ง เอาไปตัดหญ้าให้วัว
อู้ ดูอะ อู้ หน้าปัดอยู่ข้างหน้าเหมือนสเตลท์เลย โคตรเท่เลยครับ รุ่นไหนเนี่ย ฮอนด้า <coughs> โอ้
บอกน้อยมันเป็นงาเดียวลูก ลูกสาวเขาซื้อให้ซื้อมาหลายเดือนแล้วแต่ไม่ค่อยใช้
โอ้ ตาไม่ธรรมดา
ตั้งแต่ เดือนรถล่มนะรถล่มมาเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวกูขายวัวหมดกูจะซื้อรถเก๋งคันเก่าๆใช้ ก็เลย
ตาซื้อเท่าไหร่นี่
สาวก็ซื้อ230,000อะไรนี่แหละ
230,000ซื้อนานแล้วบ่
ซื้อมาได้2 เดือน3 เดือน
อ๋อ
ซื้อมาของครูของผอ
บ่ โอ้230,000
แพง ธรรมดามันไม่เกิน180,000 170,000รุ่นนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่ มาว่าทุกคนไอ้เล็กมันเมาพวกใหญ่ดำเมาเลย ก็บอกว่าขายก็ขายมาให้ผม
อ่า
ทุกคนเมาพอตังเราก็จะร้องไห้ทีนี้ ไปก่อนนะ
ครับผมตาขอบคุณครับ
ไปให้ข้าวไก่ข้าวเป็ดเลย
<coughs> อู้230,000ซีวิกปีไหนเนี่ย
ไหนเรา
ของจันชูด้วยเด้อชู ไปหยิบเอาเด้อ ลังหนึ่งของเองอะ ตาน้อยส่งมาให้
อะไรตาเรื่องนะ
เออแต่เรื่องพูดผิด
เรื่อง
<laughs> พูดผิดไปเป็นแต่น้อยได้ไงวะ
เอามาดูกันครับข้างในนี่มีอะไรครับระเบิดหรือเปล่า
แต่เรื่องโอ้ผมพูดผิดเดี๋ยวผมพูดแต่น้อยเฉยเลยอ่ะ
ตอนน้อย175ว่ะ
ในเรื่องทองวิไล
เรื่อง ชูไปเอา
โน่นของเองอยู่โน่นอยู่ตรงโน่นไปเอามา อ่านชื่อด้วย
โอ้แปลงอะไรม่วง
อาหารญี่ปุ่น
ไหน โอ้
ส่งมา เต็มที่
มีด
จะขาย
จัดเลย
จะขายก็ไอ้นี่กลัวหมดอายุเลยส่งมาให้กิน
แจ๋ว สุดจัด
อดตายแล้วทีมงานเราเฮ้ยมีอะไรนี่
ไม่อดตายแล้ว อันนี้อะไร
ส้ม
ส้มอะไร
ว้าว มีนมอีก
มีนมอีก
จานเราโตแต่วันนี้แหละ
มีนมด้วยนนท์ไปเอามานนท์ของเองอ่ะ
ไปนนสอง
อ่านดูด้วยหน้ากล่องมีชื่ออยู่
ไอ้ช่วยแกด้วยดิ แกดูได้ไหม
เหมือนกันเลยชุดเดียวกันเลย
เอาดูสิเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหม
ของเราต้องมีพิเศษแน่นอน
ฮะ พอเรามีพิเศษพอเราไม่มีหรอก
มีส้มมีนมของพี่ก็น่าจะเหมือนกันเลยนะ
ของฝาก
นะโอ้มีขนม
โอ้ขนม
มีพิเศษด้วย
ขนมพิเศษด้วย
ดูวันก่อนดูวันเดือนปี
หมดเหรอหมดเหรอ
โอ้หมดกินแล้ว
หมด
หมดขโมยกินแล้วไปแจ้งตำรวจ
ปลาแดกบ้องปลาแดกบ้อง
มีปลาแห้งอีก
นี่ของนนท์
ปลาแห้งอีก
นนท์ได้สองลังเลยเหรอ
ได้นะ
โอ้ยก็ได้หลายแท้
ได้กินน้ำน้ำ
โอ
เหมือนกันเลยเอามาดูว่าใครจะมีพิเศษอะไรมา
้ นอ
อันนี้ของเรา
อันนี้อย่าไป
เฮ้ยอันนี้เป็นคนเปิดเอากินแล้วเนี่ย
ขโมยท่าน
โอ้ปลากระป๋องเต็มที่ปลากระป๋อง โอ้จันชูไปปลาปองเว้ย
เฮ้ย
ก็ยังวะ แต่เราไม่มี
มีซองขาวไหม
ไม่มีเลย
เออ
มีนมมีขนมมาจันชู
มีน้ำส้มด้วยนะน้ำส้ม
พยายามหา
ขอบคุณขอบคุณตะเรืองมากครับอู้ตะเรือง
เออพี่จันเหลามีมาม่าครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับตะเรือง
มาครับ
ส่งมาให้ทีมงานประจำเลยครับ โอ
มันห้ลายมันกินมันเบิดหรอก
ไม่กินหรอก
อยู่งานยัง
เดี๋ยวเอาไปเก็บ
โอ๊ยเอา
พรึมพรึม
โอ้
นักเลยยัง
น้องนนท์มีแอปเปิ้ลอีก
มีแอปเปิลด้วย
น้ำส้ม
มีขนม
นี่ กาแฟ
กาแฟ โอ้
อะไรนะเนี่ย
ขนม
อ๋อ
ไอ้นนท์ขนมเยอะหน่อยไอ้นนท์ กินได้หมดเลย
โอ้
เออเอา
สุดจัดเลยครับคุณตาเรืองครับ
นั่นเอาออกมันสิบูด อืม
ขอบคุณคุณตาเรืองมากครับ ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีเลย โอ้
ไม่นักเลย
ไปเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนครับ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม